วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ได้สอนหรอก วันนี้จะมาบอกว่า เขา seed หมู่บ้านคราโฮนะครับ นี่ก็ไปที่ new ครับ add class ครับ seed ครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 5 ครับ พิมพ์ไปว่า robot นะครับ robot นี่ครับ แล้ว clear world นะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งครับ ขึ้นทางนี้นะครับ ให้เราบินเลยครับ บินขึ้นแล้วเราจะเห็นหมู่บ้าน NPC ครับ แล้วเราก็ตรงไปที่หมู่บ้าน NPC ตรงไปแล้วจะเห็นทางนี้ไหมครับ เห็นก้อนหินที่เขาทำทางครับ แล้วเราก็เดินไป บินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบินเอง นี่แล้วเราก็ลงไป บินเลยครับ ไปเห็นบ่อน้ำครับ เขาลงไปในบ่อน้ำแล้วนะครับ ลงไปเลย ลงไปเลยครับ ลงไปสุดแล้วอ่ะ แล้วก็ขุดลงไปครับ สุดแล้วก็ขุดลงไป พอสุดอีกก็ขุดอีกครับ ครับ ลงไปเลย นี่เห็นประตูแล้วครับ นี่ เข้าไปที่ประตูให้ได้ครับ พยายามนะครับ ผมเข้าไปแล้ว ผมจะพาไป ที่มีนั่นนะครับ มาตามผมมา พอมาถึงนี่แล้วเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ลงไป ลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ลงไปอีกครับ นี่ แล้วก็เปิดประตูครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ แล้วตรงไปครับ ครับ แต่ไม่ขึ้นบันไดนะครับเนี่ย ไม่ขึ้น แต่เราจะไปทางนี้ พอขึ้นไปเสร็จก็ปื๊บ วิหารคราโฮครับ เสร็จแล้วครับ ผมขอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ